ไปไปไป เร็ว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 มามามา เร็ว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  มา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  เร็ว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  ไปไปเอาขึ้นไป เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป เอาขึ้นไป เอาเอาอย่าพลาดอย่าพลาดนี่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 ไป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  บักมักย่อ เร็ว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 
กุ้งกุ้งคือว่าลงน้ำน้ำเนาะ
เร็ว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  ให้ไวให้ไวให้ไว
อุ้ย
เร็วเร็วเร็วให้ไวให้ไวให้ไว
ขี้ขี้เอ้ยเร็ว
อีกไหม ไหวไหมบอกมาไหวไหมบอกมาไหวไหมบอกมา
ยังบอกได้
เร็ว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 
ลงปะลงน้ำปะ เร็วๆลงไปน้ำนองขวดไป
ลากโซ่เส้นใหญ่ขนาดนี้กำลังเยอะเนี่ย เร็ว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  น้ำเข้าปากแล้วเร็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 ว โอ้ยตายตายตาย อิ่มพอดี เริ่มไม่ไหวแล้ว ฮะ พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วตายแล้วไขมันละลายเฮ้ยฮือจังเลยเนี่ย ไปเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ ขึ้นรถเอาขึ้นรถไปเออ ไปกินยาใช่ไหม อ่ะกินยาก่อนเร็ว เออโอ้ กลับไปนี่ สลบเลยนะเนี่ย ไปขึ้นรถไปพอแล้ว